สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวตีพากินเนาะมาทุกคนจะจวดแค้วนำกันมื้อนี้ ตอนเที่ยงเนาะหลังกินข้าวงาย กินข้าวเที่ยงแล้วเรียบร้อยกะ อยากกินส้มเนาะ นี่ได้มะม่วงน้อยมา กำลังกินเลยนะ มะม่วงน้อยลูกประมาณนี้นะ นี่ ใส่กับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกอ่าใส่ข้าวคั่วพร้อมนี่ โอ้ยส้มแคว มาแซ่บๆมากันทุกคนอย่าลืมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวตีพากินนะเนาะ อืมน้ำลายไหล คุยมักเพชรนี่เนาะ ตอนเพชรนี่ อือหือ สุดยอด อืม มากทำให้พอได้กิน เอามามาผ้าครึ่งอ่ะ อือหือ ช่วงนอนเนาะตอนเที่ยง จะมีกรอบ แจ่วให้มาเต็มถ้วย อือหือ น้ำลายไหลตามนะ <laughs> คนเบิ้งนะ อืม เผ็ด อือหือ มันชื่อไงเนี่ย อืม ปลาแดกเป็นตอนเป็นตอนอยู่ กำลังกรอบนะ สำ อื้อหือ